กรกฎาสิงหา ช่วงเนี้ยฮะที่พี่บอยอ่าว่างก็จะได้ไปทัวร์อเมริกา หนึ่งเดือนนะครับถ้าไม่ติดอะไรอืมก็ไปทั้งทีมเหมือนกันครับเดินทางประมาณสิบห้าท่าน ถ้าทางอเมริกาไหวนะ อืมก็ประมาณนี้ครับตอนนี้กำลังสู้กับวีซ่าออสเตรเลียอยู่นะครับ คือออสเตรเลียตอนนี้น้องแอนผ่านหนึ่งหนึ่งคน นักดนตรีแดนเซอร์โต้งยังไม่ผ่านก็กำลังต่อสู้กันอยู่ครับก็ยื่นทำวีซ่าสองรอบละอันนี้กำลังจะทำรอบที่สามอยู่ฮะก็ภาวนาให้ได้ไปเพราะว่าถ้าน้องแอนได้ไปคนเดียวก็ไม่น่าไม่น่าจะโอเค นะครับสำหรับการที่จะไปโชว์ นะฮะ แล้วก็ ในเวลาเดียวกันก็ เอ่อกำลังส่งเอกสารสำหรับ เอ่อประเทศเกาหลีอยู่นะครับ เอ่อร้านมอสพลอยไทยที่เกาหลีครับ ก็ ก็กำลังส่งเอกสารอยู่นะครับ ก็มา ลุ้นให้พวกเราด้วยนะครับว่าขอให้พาสปอร์ตวีซ่าทุกอย่างผ่านนะครับก็จะได้ ไปต่างประเทศกันนะฮะ อืม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะฮะ ก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามครับ